ทุกท่านนี่เห็นบรรยากาศใหม่ๆบ้างน้องต้นข้าวน้อง FC ทั้งหลายพี่ๆชาว FC ไม่ FC นะฮะนี่ดูสิเขาตัดหญ้าตัดต้นบอน หาดูยากเนาะเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าเทคนิคการตัดต้นบอนทุกคน จ้ะ ตามมานะจ๊ะเดี๋ยวเราค่อยเมาส์เรื่องน้องต้นข้าวกันต่อทุกคนกับนักร้องแก้มหมีแล้วก็พวก เต็นท์ขยะต่างๆทุกคน โอ้ยดูเพลินนะทุกคนเนาะ โอ้ โหสนุกจังเลยอ่ะทุกคน โอ้มีระเนระนาด แล้วมันจะขึ้นใหม่ไม่เป็นตออ่ะ รากมันยังอยู่หน่อมันยังอยู่ อ๋อเขามีสองคนเนาะ กับพิยพา จ้าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอะไรนะ อ๋อทำคลิปลงไปเมื่อกี้ยาวหน่อยทุกคน9 นาทีก็ไม่ยาวหรอก เดี๋ยวนี้เขาดูกันเป็นชั่วโมงนะฮะคลิปยาวๆดูแล้วเพลินดีทุกคน แต่ของเราถ่ายสดเนี่ยสไตล์แบบว่า กันเองเข้าถึงง่ายทุกคน ไม่ต้องลีลาเยอะ เห็นอะไรน่าสนใจเราก็ถ่ายให้ดูกันทุกคนจ๋า มาที่น้องต้นข้าวกันต่อ นะฮะดราม่าเรื่องอะไรนะเอาแก้มหมียังไม่จบนี่ยังมีคนด่าทัวร์ลงกันระยิบระยับเลยทุกคนจ๋า อ้ายนั่นไง KFC ทุกคนเมื่อกี้ตรงนู้นไม่มีอ่ะ เปลี่ยนเป็นอะไรนะอเมซอนไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูกันเนาะไปหาของกินจ้ะ คือ FC น้องต้นข้าวแม่ๆเนี่ยอย่ามาจากต่างจังหวัดเยอะนะ บางคนอยู่เชียงใหม่นะฮะก็บอกว่าอะไรรู้ไหมคอมเมนต์ก็บอกว่าอุ้ยพูดน่ารักจังเลยชอบมากเลยเจ้าเนี่ยคือความที่แบบซื่อตรงตรงไปตรงมาพูดกันตรงๆชอบก็บอกว่าชอบมันไม่แปลกหรอกที่น้องต้นข้าวเป็นที่รักของ FC พ่อแม่พี่น้องทั่วทุกจังหวัดเลยทุกคนอยากให้น้องต้นข้าวไปเชียงใหม่เหมือนกันเนาะ ใช่ไหมอากาศหนาวๆก็กำลังจะผ่านพ้นไปแต่เขาบอกว่าปีนี้อ่ะ จะอากาศไม่ร้อนเหมือนทุกปีนะจนถึงสิงหาคม แต่ฤดูกาลก็เปลี่ยนไปเพียงแต่พระอาทิตย์มันจะอยู่ไกล ไกลโลกเราไปนะครับ ก็เลย อากาศอาจจะไม่ได้ร้อนจัดอะไรประมาณนี้นะครับ ว้ายตรงนั้นมีไก่ทอดหาดใหญ่ด้วยล่ะทุกคน ติดป้ายใหญ่โตของปลอมหรือของแท้ไปเช็คไหม ถ้าของแท้ต้องมีหอมแดงสดๆทอดกรอบนะไปถามเขาไหม ว่าของแท้ของปลอมหรือว่าแกล้งถามเขาว่ามีหอมไหมถ้าไม่มีหอมนี่แสดงว่าของปลอมแน่นอนแล้วก็เอามาติดป้ายซะใหญ่ๆแล้วป้ายแดงๆอะทุกคน ของแท้ต้องแบบมีข้าวเหนียวเคี่ยวงูร้อนๆไม่เคี่ยวงูก็ได้นะครับแต่เชียงใหม่เขาจะชอบใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูแบบ3 วันก็ยังนุ่มนะทุกคนขนาดแบบทิ้งเอาไว้อะเย็นๆน่ะ ไม่ร้อนออกจากกระติกอะยังแบบ อยู่ตัวนุ่ม นะฮะงั้นไก่ทอดหาดใหญ่ทุกคนต้องรู้นะของแท้หรือของปลอม ที่เมืองกาญน่ะแถวๆโรงเรียนกน ของน้องต้นข้าวอะไม่รู้มีไก่ทอดหาดใหญ่ไหมเนาะเราน่าจะทำเนาะน่าจะไปขายชอบค้าขายแต่ไม่มีเพื่อนทุกคนใครอยากสนใจมาทำอะไรขายกันอย่างตามงานวัดอะไรเงี้ยชอบมากเลยนะ ใช่ไหมงานอื่นเราก็ทำไปสิเราก็ทำกิจการควบคู่กันไปทุกคน เนี่ยไก่ทอด อุ๊ยน่ากินทุกคนดูสิ อุ๊ยไก่ทอด ไก่ทอดหาดใหญ่เหรอจ๊ะไก่ทอดแท้หรือเปล่าลูก มีหอมด้วยไหม
แท้มั้งจ๊ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วไม่แล้วหนูทอดมีหอมให้ด้วยเหรอ
ค่ะ
หอมนี่หนูทอดเองด้วยเหรอ
เปล่าจ้าหลวงพี่ทอดจ้า
ทอดมาอ๋อไม่ได้เทจากถุงใช่ไหมทอดเองเลยเหรอ
อันก็ไม่รู้อ่ะเพราะเขามาส่งอย่างเดียว
เขามาส่งอย่างเดียวหนูเป็นเจ้าของหรือว่าหนูเป็นแฟรนไชส์เป็นลูกจ้างเหรอ
ค่ะเป็นลูกจ้าง
ไก่ทอดหาดใหญ่จ้ะทุกคน นี่ค่ะไม่มีตับเหรอจ๊ะ
ฮะ
ตับ
ไม่มีค่ะ
ปกติไม่มีอยู่แล้วหรือว่าหมด
ไม่มีไม่มี
อ๋อโอเคแต่ว่ามีหนังไก่แทนอะไรเงี้ยเนาะ อ๋อนี่ค่ะหน้าตากระหอมเขาดูเหมือนกระเทียมเลยเธอ